แหมเดี๋ยวตัวนี้ก็ได้5ตัว ของพี่แก้วของพี่บอย ย่าได้ถังใส่อะไร มินน้อยทิ้งลูกโป่งอีกแล้ว นี่เห็นลูกโป่งมินน้อยแล้วเดี๋ยว ตอนนี้ เช็ดโต๊ะร้านเตี๋ยวเสร็จแล้วนะฮะทั้ง10โต๊ะนะ FC นะ เรามีทั้งหมด10โต๊ะแล้วนะฮะจากเมื่อก่อนตอนเปิดเรามี8ใช่ไหมฮะแล้วก็เพิ่มเป็น9นะล่าสุดเราเพิ่มอีก1โต๊ะเป็น10นะครับ นะเรียบร้อยสวยงามทำไมย่าทำหน้าเครียดนะฮะ
มันยังอันนี้ยังจะลงคลิป
ตั้งหัวข้อว่าอะไร
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ตั้ง
เมื่อเช้าดูแอบดูหัวข้อย่าแล้วไม่มีประกาศ
อ่ะไม่เช้าไม่ได้ประกาศเหรอ
เพราะประกาศแล้วไงเมื่อวาน
<laughs> 5
5 ตัว
ได้5ตัวเดี๋ยวป้าคำใสมานั่นแหละ
ได้อะไรมา
ฮะ
โอ้ ถูกใจถูกใจมาก่อนมาก่อนเขายังไม่ไปหรอก
โอ้น่ากินจังข้าวหลามแบบนี้น่ากิน
มาหาคนปอกให้
มีกี่อันน่ะ
หามาปอกหาคนปอกให้
<laughs> นึกว่าจะเอามาให้กิน โอ้ยกำลังน่ากินเนี่ย
แบ่งก็ได้
น่ารักจัง
กลัวกินไม่หมดอยู่
แบ่งก็ได้
เด็กหญิงมิว กำลังจะไปเรียนอยู่ชั้นม.3 แล้วเมื่อวานนี้ก็มี นะผู้ใหญ่ใจดีนะ
ผู้ใหญ่ใจดีมอบทุนการศึกษาให้น้องมิว
มอบทุนการศึกษาให้น้องมิวนะฮะ
ดีใจด้วย
ได้ตังค์หรือยัง ได้ตังค์หรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แอนให้แล้วเมื่อวาน
เท่าไหร่
5,000
5,000 บาททำหน้าดีใจหน่อยทำหน้าดีใจหน่อย
5,000 บาท 5,000 บาทเปรี้ยวก็5,000 บาท
นะฮะก็ให้น้องหมิว 5,000 บาทนะฮะแล้วก็ให้ นะแอดมินเปรี้ยวนะฮะเป็นค่า เลี้ยงดูลูกน้อยคอยรักสมัครสมาน
มันน้อยกว่าเกินเหตุเนี่ยเอาอันนึงมากินดีไหม
อีก 5,000 บาท
ข้าวหลามมันน้อยกว่าที่คิดเอาอันนึงมากินดีไหมเนี่ย
ข้าวหลามมันก็เล็กอยู่แล้วข้าวหลามที่ไหนมันจะใหญ่เท่ากระบอกแล้ว อันนี้ยังดีนะเนี่ยที่กระบอกมันบางนั่นน่ะ บางที่กระบอกหนากว่านี้อีก เจอไส้เข้าไปนิดเดียวเอง ก็ขอบคุณนะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่มอบนะพี่วรีนั่นแหละ
พี่คุณพี่วาลีบอก คุณวาลี
คือบางครั้งเพื่อนก็ไม่ได้ออกนามเนาะพี่วรีเพื่อนก็ช่วยทุกคนให้ทุกคนให้ทุกช่องนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบางครั้ง นะลืมชื่อนะตกหล่นอะไรไปนะ FC ก็อย่าไปเม้นดราม่านะฮะ
อย่างเมื่อวานย่าก็ยังได้ผ้าถุงเลย
ครับ
เพื่อนก็ให้
เพื่อนให้เยอะให้เยอะกว่าที่เราเห็นออกสื่ออีกแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายทุกครั้งไงนะครับ FC นะครับ
ต้องเลยปากแบ
ต้องหาซื้อนมมากินแล้วจะได้สูงสูง
เออ กินแบบมีน้อย
จะได้สูงเหมือนหมิว โอ้ขนมมินน้อยนี่ว่าโอ้กำลังหิวพอดีเลย
โอ้ my god
ขนมมินน้อยนะฮะแช่ไว้เมื่อวานนะฮะเราหิวพอดีเราก็กินเลยนะฮะ
เมื่อคืนนี้เสือบอกว่าเนี่ยมีนก
ชื่นใจ
ดำดงหรือเปล่า คุณวันนี้สวัสดีค่ะ
ชื่นใจซ่าซ่า
พ่อแดงสวัสดีค่ะ คุณมาลีสวัสดีค่ะ
อันนี้เราซักผ้าสะอาดแล้วนะ FC นะครับเราก็จะมาเช็ดขวดก่อนแช่นะฮะ เพราะว่าบางทีมันจะมีฝุ่นเข้าไปที่
ไม่เสือตอนนั้นน่ะที่ป้าที่บ้านขายของ
ในขวด นะฮะ
เขามี มีคนบอกมาว่า
เออไม่ก็ร่วง
ถ้าเราจะเอาอะไรแช่เนี่ยเราต้องไปจุ่มน้ำก่อนมันจะเย็นเร็ว
ใช่ ถ้าจะให้ดีต้องมีถังสำหรับแช่ก่อน
เออแล้วก็เสือมาแช่ก่อน
แต่เราไม่มีเราก็เช็ดเอานะฮะ
ใช่
แต่ถ้าเราซักสะอาดหมดจดแล้ว ยาจะขึ้นไลฟ์สองบอก
ขึ้นไลฟ์สองแล้ว
หัวข้ออะไร
เพราะว่าอยู่ที่ร้านสมพรปาก
ไม่แรงเลยย่า
โอ้ยจะทำยังไงจะแรงยังไง
เอาแรงๆเหมือนป้าไทยบ้านเลย
ป้าบ้านแรงยังไง
เสือแรงยังไง
อันนี้ก็ไม่ฟัง
เสือบอกว่าการให้อภัยอีกครั้งเป็นเรื่องยาก
อยู่ที่ร้านสมพรปากจ้ามาจ้า มามามาทุกท่านมากระโดดเข้ามากระโดดเข้ามา เขาบอกว่าดูให้ทุกช่องค่ะบอกอย่างนี้
แต่ต้อง4 นาทีนะคะของนี้
ดูให้ทุกช่องก็ช่วยดูให้4 นาทีด้วยนะคะอันนี้ยังไม่มาใครยังไม่มาเลย ยังไม่เห็นใครมาเลย
ไม่เราบอกไว้ก่อนไงย่าพอเขามาดูย้อนหลังเขาจะได้รู้ เขาจะว่าอยู่4 นาที
ยัง00อยู่เลย
เมื่อกี้นี้ปลาที่บ้านก็ได้5 นาทีของ
โอ้โห
โอ้ลงแล้วบอก เมื่อเช้านี่ก็5 นาที
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
มันจืดไปแต่ก็กินกันเนี่ยเอารสดีใส่มันจะเค็ม
นั่นแหละ
ก็เลยเอามาคั่วใหม่ คั่วใหม่เขาก็จะกินนี่แหละข้าวเช้าค่ะ แม่โอบอกว่าเขากินสองพี่น้องเขานะเจ็บเจ็บเจ็บอะไรเมื่อคืนนี่นะ
อ้าวเหรอ
แม่ใส่น้ำใส่ไอ้
กินเป็นด้วยเหรอ
กินเขาเคยกินกอกๆเคยกิน
โอ้ย แม่ อันนี้ใส่น้ำปลาหรือเปล่าเนี่ย จืดมาลูกอะไรวะ
ไอแนนมันคั่วค่อยบอก
อันนี้มิโน่กระดอ
ไอแนนมันใส่รสดีเออค่อยละว่าอย่ามันเข้มคือมือนั้นนะ
คราวนี้น้ำมันก็เลย เดี๋ยวหนูไปใส่ดูพี่ทักว่ามันจืด น้องก็ใส่พริกไอใส่รสดี
อืม
พี่ได้บอก หนูใส่เยอะไปเปล่าเนี่ย ผิดอีก <laughs> กินกันกินเล่นกันให้ทีมงาน
ข้าวเหนียววันเอาข้าวเหนียวห้าไปด้วยเขา กินนั่งวงกินกับข้าวเหนียวนี่เด้อฉันกินแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเลย
มันกินแล้วนะ มันลงแป้งหรอไปพูด
คุณลุงอ้อได้ยินเสียงไหมคะ
เราไปส่งมัน หน่อยก่อนยังถึงมา
ตื้อตื้อตื้อ
ลงไปเปลี่ยนกัน
ตื้อตื้อตื้อ นะฮะตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจเช็ดโต๊ะร้านเตี๋ยวแล้วก็เติมน้ำในตู้เย็นเสร็จแล้วนะฮะ